หลุดออกจากร่างแอดไปเองค่ะ แต่ดวงจิตดวงวิญญาณบาปที่ยังอยู่ที่โลก มนุษย์นี้ จะมีคนมารับไปค่ะ ก็คือนายริยบาลนั่นเอง หรือบางดวงจิตพ่อยมมาเอง นั่งสมาธิแทนได้ได้เลยค่ะได้เลย จะนั่งสมาธิแบบไหนก็ได้ค่ะในการท่านั่งหากนั่งไม่ได้ก็นอนค่ะยืดขาก็ได้อะไรก็ได้ นั่งปกติธรรมดาแล้วเนี่ยโดยที่ไม่เบียดเบียดเบียนร่างกายตัวเองนะคะ ร่างกายไม่เป็นทุกข์อ่ะ ตามสบายเลย จะเอาแขนวางตรงไหนก็ได้จะเอามือวางตรงไหนก็ได้ ยืดขาก็ได้ นั่งบนเก้าอี้ก็ได้ หากเราเมื่อยแล้วเกิดอาการเหน็บชาต่างๆปวดหลังปวดเอวบ้างอะไรบ้างก็ย่นตัวย่นเอวอย่างนี้ก็ได้ ไม่ต้องไปอกผายไหล่พึงอย่างนี้หรอกค่ะไม่ต้องไปคอตั้งชูตั้งหรอก เรานั่งอย่าเบียดเบียนตนในการนั่งค่ะ ใช้กายธรรมดาในการนั่งค่ะ คุณจะสวดมนต์ก็ได้หรือไม่สวดก็ได้หรือจะนั่งสมาธิวิปัสสนากรรมฐานก็ได้หรือจะทำสองอย่างก็ได้ค่ะ อยู่ที่การปฏิบัติของเรา หากเรา อยากจะสวดมนต์ หากว่าร่างกายเรากลับมาจากทำงานเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้า เหน็ดเหนื่อยเหลือเกินแล้ว สวดไม่ได้ เราสามารถที่จะนอนลงได้เลยนะคะ หรือว่าเปิดบทสวดมนต์ค่ะและเราท่องตามได้เลยค่ะ แอดบอกแล้วไงคะ ว่าเราปฏิบัติตัวปฏิบัติตนเนี่ยเราอย่าเบียดเบียนในร่างกายของตนค่ะ คุณเปิดบทสวดมนต์และคุณนอนและคุณก็ สวดตามได้เลยค่ะ สวด หากคุณคล้อยเคลิ้มที่อยากจะหลับ คุณก็ ยกมือขึ้นนะโมทนาสาธุ ในการพิจารณาในบทสวดนั่นแหละค่ะ ทำได้หมดอ่ะ ขอบคุณนะคะ เราอย่าเบียดเบียนตนสิคะ ในการสวดมนต์แล้วก็นั่งสมาธิอ่ะ แม้กระทั่งกับผู้ป่วยเนี่ย ผู้ป่วยติดเตียง เราสามารถที่จะเอาบทสวดมนต์นั้นหรือพระสอนเทศสอนธรรมก็ได้หรือฟังธรรมก็ได้ค่ะไปเปิดให้เขาฟัง เขาจะได้พิจารณาในบทสวดนั้นไงคะ เขาจะได้สวดตาม และเป็นการสร้างสมบุญกุศลให้กับบุคคลนั้นได้อีกนะ แทนการเปิดเพลงค่ะการรื่นเริงค่ะ ให้เขาได้มี ดวงจิตดวงใจที่บริสุทธิ์น้อมนำในบทสวดนั้นล่ะค่ะ หรือพระสอนเทศสอนธรรมก็ได้ เปิดให้เขาฟัง